วัสดีครับครูพละออนไลน์ครับวันนี้ครับจะพาทุกคนครับไปเดินครับหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลเราจะไปดูกันว่าว่าเราเนี่ยจะเดินหนึ่งกิโลเราจะเผาผลาญกี่แคลอรี่ครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับไป อ่าเริ่มแรกเราก็เข้ามาที่แอปนะครับแอปออกกำลังกายปกตินี่แหละที่มันแถมมากับใน iPhone นะนะครับคราวนี้ก็มากันที่เลือกไปที่การเดินนะครับเลือกไปที่การเดินอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็เริ่มกดไปกันเลยนะถ้าเราเดินหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยนะครับจะ เผาผลาญไปกี่แคลอรี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับก่อนที่เราจะไปเดินเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับครูพละออนไลน์กันด้วยนะครับนี่พามาดูบรรยากาศชมวิวไปด้วยนะครับการเดินของผมนะ ก็จะอยู่ในส่วนของสวนผักนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยจะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่นี่ต้นกล้วย อันนี้คือแปลงผักนะครับแปลงผัก อ่านะครับ เดินคนเดียวครับผมต้องบอกก่อนนะว่าก่อนที่ผมจะออกกำลังกายตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเดินไปแล้วนะครับเดินกับวิ่งเนี่ยรวมกันประมาณแปดกิโลไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ นี่ก็เลยพาทุกคนมาดูอีกเผื่อบางคนอยากจะรู้ไงว่าการเดินเนี่ย มันมีประโยชน์ไหมแล้วเดินไปเนี่ยมันเผาผลาญกี่แคลอรี่แต่วันนี้จะพาไปดูครับว่าเดินหนึ่งกิโลเนี่ยเผาผลาญไปกี่แคลอรี่ นะครับหนึ่งกิโลเมตรนี่ก็ใส่แมสป้องกันตัวเองด้วยนะนี่สถานการณ์ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ โน่นมีมอไซค์วิ่งมาแล้วครับสุดยอดครับมอไซค์วิ่งมาแล้วแซงมาแล้วจะแซงเราไหมมอไซค์ อ่ามอไซค์ก็แซงเราไปแล้วนะครับ อ่า นี่ครับอันนี้ก็ยากขึ้นแล้วนะ อ่าเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเดินไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะครับ นี่คือเป็นสแลมนะครับสแลมที่ กางไว้สำหรับกันแดดที่มันอาจแบบแดดมันอาจจะแรงๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ผักเนี่ย อาจจะโดนแดดแล้วก็ไหม้ไหม้เกิดการไหม้ได้ใบไหม้อย่างเงี้ยมันก็จะเสียมันก็จะขายไม่ได้นะครับ นี่ก็สวนผักนะสวนผักทั้งหมดเลยส่วนใหญ่ นะครับข้างหลังผมก็เป็นถนนอ่าผมก็จะออกกำลังกายทุกเย็นที่นี่นะครับ ในการเดินแล้วก็วิ่ง อ่านี่นะมีบ่อน้ำด้วยสำหรับไว้รดน้ำผักนะครับ อ่ะเดินต่อไปเรื่อยๆครับเรา เป้าหมายคือหนึ่งกิโลเมตรครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเราตอนเนี้ยเราไปเปิดในแอปนะว่าเราเดินไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดู อ่าตอนนี้เราก็เดินมาเป็นระยะ ทาง สามร้อยสามสิบกี่อ่าสามร้อยสามสิบเมตรแล้วนะครับใช้เวลาไปห้านาทีแล้ว นะครับใช้เวลาไปห้านาทีแล้วนะ ตอนนี้เดินไปเรื่อยต้อง ต้องเพิ่มความเร็วขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นั้นเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินซะก่อนนะมืดซะก่อนนะครับ นี่ฮะ อ่าเวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อครับหนึ่งกิโล จะเผาผลาญไปกี่แคลไปลุยกันต่อครับสู้ๆเอ้มีกองฟางด้วยเป็นไง นะครับ ไปลุยต่อลุยต่อ เดินไปเรื่อยๆครับนู่นหนทางยาวไกล เดินยาวๆครับเดิน นี่ หนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลแต่ผมอาจจะมี บางส่วนนะครับที่ต้องตัดคลิปเพื่อว่าเนี่ยมันจะยาวเกินนะครับ นี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละออนไลน์กันด้วยนะครับบางคนงงว่าผมเป็นใครผมเป็นครูนะครับเป็นครูพละนะครับ อ่าเป็นครูพละศึกษานั่นเองนี่ก็กางสแลมไว้แล้ว รอที่จะทำการปลูกผักนะครับ อ่าผักจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะ นี่ อ่านี่มาดูต้นอ้อย นี่ข้างหลังผมเองต้นอ้อยนะครับ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยอ่าเดินความเร็วเท่านี้ครับ โอเค อ่าครับทุกคนครับนี่ตอนนี้เก้าร้อยแปดสิบเมตรแล้วนะครับ จะถึง หนึ่งพัน แล้วนะนี่เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเมตรแล้ว ต่อไป หนึ่งพัน หรือยังหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลรอลุ้นครับรอลุ้น หนึ่งกิโลแล้วนะครับหนึ่งกิโลแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนครับว่าหนึ่งกิโลเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสิบสามนะครับสิบสามนาทีห้าสิบวินะครับตีไปก็เลขกลมๆก็สิบสี่นาทีก็ได้นะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าเราเผาผลาญไปกี่แคลอรี่ นี่ครับเราเดินไปเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเราเผาผลาญไปห้าสิบเอ็ดแคลอรี่เองนะ นี่ครับก็ใช้ไประยะเวลาประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยสิบสามนาทีสี่สิบแปดวินาทีก็ตีไปสักประมาณเป็นอ่า สิบสี่นาทีครับอ่าเราเผาผลาญไปห้าสิบสองแคลอรี่ อ่าเผาผลาญไปแค่ห้าสิบสองแคลอรี่เอง อ่านี่ครับก็เดินครบแล้วครับหนึ่งกิโลครับสุดยอดมากนะครับเดินไปครบหนึ่งกิโลแล้วเผาผลาญไปประมาณห้าสิบสองแคลอรี่นะครับใช้ไประยะเวลาประมาณสิบสี่นาทีครับใช้ระยะเวลาสิบสี่นาทีนี่หนึ่งกิโลนะครับเดินอย่างเดียวเลยเผาผลาญไปห้าสิบสองกิโลแคลอรี่นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับหมั่นออกกำลังกายบ่อยๆนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละออนไลน์กันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ